สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐลินี แซ่เจีย เลขที่ สามสิบ จากห้องม ห้าทับสิบเอ็ด วันนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ข้อที่ สองจุดหนึ่ง หัวข้อใหญ่ที่ สอง ข้อที่ สี่ และข้อที่ เจ็ด ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการ take limit เข้าไปในสมการนะคะ เมื่อสังเกตเราจะพบว่าตามทฤษฎีบทที่ สามจุดสอง นะคะ เราสามารถดึงค่าคงตัวมาไว้ข้างหน้าลิมิตได้ค่ะ และเมื่อสังเกตนะคะ เราจะพบว่าทฤษฎีบทที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ ตัวเลขยกกำลังตัวแปร เมื่อตัวเลขเป็นเศษแท้นะคะ จะได้ค่าศูนย์ค่ะ จากนั้นนะคะ เราทำการคิดเลขนะคะ จะได้ศูนย์นะคะ จากนั้นนะคะ เราจึงสรุปได้ว่า ดังนั้น ลิมิต สาม คูณเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เท่ากับศูนย์ เป็นลำดับลู่เข้านะคะ ต่อไปเป็นข้อที่ เจ็ด นะคะ ขั้นตอนแรกเราจะทำการ take limit เข้าไปในสมการนะคะ จากนั้นสังเกตพจน์ที่มีค่ามากที่สุดนะคะ ก็คือ n เราจึงนำมาหารด้วย n ทุกพจน์ค่ะ ตรงนี้จะสามารถตัด n ได้นะคะ ตามทฤษฎีบทที่ สามจุดสาม และ สามจุดหก นะคะ การบวกและการหารนะคะ จะสามารถแยกลิมิตได้ดังนี้ค่ะ ตามทฤษฎีบทที่ สามจุดสอง นะคะ เราจะสามารถดึงค่าคงตัวมาไว้หน้าหน้าลิมิตได้นะคะ เมื่อเราคิดเลขนะคะ เราจะพบว่าตามทฤษฎีบทที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ ลิมิตค่าคงตัวจะได้ค่าคงตัวนะคะ ลิมิต สาม จึงได้ สาม ค่ะ และตามทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ตัวแปรยกกำลังตัวเลขนะคะ เมื่อตัวแปรเป็นตัวส่วนอยู่นะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ เราจะพบว่า n เนี่ยกำลังยกกำลังหนึ่งนะคะ จึงได้ศูนย์ค่ะ สามบวกศูนย์หารด้วยศูนย์นะคะ เมื่อเป็นส่วนศูนย์นะคะ จึงไม่มีค่าค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้เราจึงสรุปได้ว่า ลิมิต สาม เอ็น บวก ห้า หารด้วย หก เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ไม่มีค่านะคะ และเป็นลำดับลู่ออกค่ะ ขอบคุณค่ะ